ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยสามสิบห้า คนโง่ที่ดื้อดึง ตอนที่สาม เมื่อได้ยินสิ่งที่ฟ่านฉีพูด ฟ่านจินผู้เป็นพ่อก็ส่ายหัวและพูดว่า นั่นเป็นคนที่กู้หลี่เชียงเลือกมาด้วยตนเอง ข้าย่อมเชื่อใจเขาอยู่แล้ว ฟ่านฉีถึงกับตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมาก ท่านพ่อ ท่านรู้งั้นหรอ ฟ่านจินก็มองตามบุตรชายของตนเองและพูดว่า ข้าอาจจะแก่ แต่ข้าไม่ได้โง่ เจ้าคิดว่า กู้หลี่เชียงจะสามารถสร้างอุบายตบตาขึ้นมาในสำนักศึกษาเฟิงหัวได้โดยปราศจากความยินยอมจากข้างั้นหรือ ข้าไม่ได้รู้แค่ว่าจินอูเสวียเป็นลูกศิษย์ตัวจริงที่กู้หลี่เชียงเลือกมาเท่านั้น แต่ข้ายังรู้ข่าวโครมลอยหน้าชังที่กระจายไปทั่วสำนักศึกษาอีกด้วย และข้าคิดว่าเจ้าเองก็อาจจะอยากรู้ด้วยว่าตราหยกของฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณในมือจินอูเสวียนั้น ข้าเองก็เป็นคนให้กับมือ หลังจากที่ฟ่านฉีได้ยินคำพูดของบิดา เขาก็หัวเราะออกมาทันที อืม ในเมื่อท่านพ่อเชื่อใจอูเสวีย ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ท่านลุงกู้มีสายตาที่แหลมคมจริงๆ น้องอูเสวียที่เขาเลือกมานั้น ยังเหนือกว่าเขาในเรื่องวิชาเยียวยาจิตวิญญาณซะอีก นั่นก็พิสูจน์ได้แล้วว่า เราไม่สามารถวัดอูเสวียด้วยมาตรฐานเดียวกับที่ใช้วัดผู้เยาว์ทั่วไป ท่านพ่อให้จินอูเสวียได้ลองทำดูเถอะขอรับ ภายใต้การตือและการเกลี้ยกล่อมแบบแน่วแน่ของฟ่านฉี ในที่สุด ฟ่านจินก็ยอมตกลงให้อูเสวียดูแลสุขภาพของฟ่านจัวชั่วคราว แต่ถ้ามีสถานการณ์ที่เกินความสามารถของอูเสวียเกิดขึ้น เขาต้องแจ้งให้ฟ่านจินและฟ่านฉีรู้ก่อน อีกทั้งห้ามปิดบังอาการของฟ่านจัวไม่ให้พวกเขาทั้งสองคนรู้ด้วย เมื่อได้คำตอบที่ตนเองต้องการ ฟ่านฉีก็เดินออกจากห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ด้วยรอยยิ้ม และอาจิ้งที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆห้องทำงาน ก็ยังคงกุมแก้มที่บวมช้ำของเขาเอาไว้ พลางคิดว่า ตนเองตกเป็นเหยื่ออย่างไม่ยุติธรรมในขณะที่มองดูฟ่านฉีเดินจากไป เมื่อเขามองเห็นสีหน้ามีความสุขของฟ่านฉี หัวใจของอาจิ้งก็ดิ่งวูบ ตัดสินจากท่าทางเช่นนั้นแล้ว เขากลัวว่าอาจารย์ใหญ่คงเชื่อคุณชายใหญ่อย่างแน่นอน และนั่นก็หมายความว่าจินอูเสวียจะยังคงพักอยู่ที่ป่าไผ่ต่อไป เมื่อความคิดเช่นนั้นผุดขึ้นมา อาจิ้งก็รู้สึกหวั่นไหวพรั่นพรึง หึถ้ากระทั่งอาจารย์ใหญ่ยังเชื่อคำโกหกของอูเสวีย แล้วใครจะสามารถช่วยชีวิตคุณชายรองได้กันล่ะ เอ๊ะ อาจิ้ง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ทันใดนั้น เสียงที่เจือไปด้วยความสงสัยก็ดังขึ้นมาจากข้างหลังของอาจิ้ง อาจิ้งก็สะดุ้ง เขารีบหันกลับไปมอง และมองเห็นชายสูงอายุคนหนึ่ง ที่อายุเกือบจะเท่ากับฟ่านจินกำลังมองมาที่เขาด้วยสีหน้าเมตตา รองอาจารย์ใหญ่ อาจิ้งรู้ว่าชายผู้นี้เป็นใคร จึงรีบคารวะทักทาย รองอาจารย์ใหญ่ก็โบกมือให้อย่างไม่ใส่ใจ สายตาของเขาจับจ้องมองไปยังแก้มที่บวมแดงบนใบหน้าของอาจิ้ง และถามอย่างประหลาดใจเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ ดวงตาของอาจิ้งก็แดงก่ำ เขามองใบหน้าอ่อนโยนและมีเมตตาของท่านรองหนิง ใช่แล้ว ชื่อของท่านรองคนนี้ก็คือ ท่านรองหนิง หนิงรุ่ย เขาเป็นรองอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัว อีกทั้ง เขายังเป็นลูกศิษย์ร่วมรุ่นเดียวกันกับอาจารย์ใหญ่ฟ้านจินอีกด้วย ผู้อาวุโสทั้งสองคนนี้ จึงมีผู้ชี้แนะคนเดียวกัน และเป็นที่รู้กันว่า เขาเป็นคนที่ยุติธรรมและเป็นกันเอง ในหัวของอาจิ้งก็เต็มไปด้วยความกังวลต่อสถานการณ์ของคุณชายรอง เขาจึงเอ่ยปากวิงวอนในทันทีว่า ท่านรองหนิงขอรับ ได้โปรดช่วยคุณชายรองด้วย เอ๊ะ เสี่ยวจัวอาการกำเริบงั้นหรือ หนิงรุ่ยขมวดคิ้ว เขาถามออกมาอย่างห่วงใย อาจิ้งก็ร้องห่มร้องไห้ขึ้นมาในทันที ขณะที่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับหนิงรุ่ยฟังอย่างละเอียด หนิงรุ่ยเป็นรองอาจารย์ใหญ่ และฟ้านจินก็ไว้ใจเขามาก อาจิ้งจึงหวังว่าหนิงรุ่ยจะสามารถพูดกับฟ้านจิน และโน้มน้าวให้เขาขับไล่จินอูเสวียออกไปจากป่าไผ่ได้ หลังจากที่ฟังเรื่องราวจากอาจิ้งแล้ว สีหน้าของหนิงรุ่ยก็ดูตกใจ เอ๊ะ นี่มอบเสี่ยวจั่วไว้ให้กับเด็กอายุสิบสี่ปีดูแลงั้นหรือ ค่อนข้างประมาทกันจริงๆ หนิงรุ่ยกล่าว ไม่แค่นั้นนะขอรับ ชื่อเสียงของจินอูเสวียในสำนักศึกษาก็เลวร้ายจนไม่อาจเลวร้ายกว่านี้ได้อีกแล้ว พวกเขาปล่อยให้คุณชายรองอยู่ในมือของคนเช่นนั้นได้อย่างไรกัน ท่านอาจารย์ต้องสับสนไปแล้วแน่ๆขอรับ อาจิ้งกล่าวพร้อมกับสะอื้น หนิงรุ่ยก็รีบปลอบอาจิ้งเล็กน้อย และสัญญาว่าจะพูดกับอาจารย์ใหญ่ให้ เผื่อว่าฟ้านจินอาจจะเปลี่ยนใจ เมื่อได้รับการรับรองจากหนิงรุ่ยแล้ว อาจิ้งก็โล่งอก เขาขอบคุณหนิงรุ่ยอย่างมากมาย และเดินเช็ดน้ำตาออกไป หลังจากที่หนิงรุ่ยเกลี้ยกล่อมอีกเล็กน้อย ขณะที่มองตามหลังของอาจิ้งจากไป สายตาเห็นอกเห็นใจของหนิงรุ่ยก็หายไป โดยไม่เหลือร่องรอยแม้แต่น้อยยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยสามสิบหก คนโง่ที่ดื้อดึง ตอนที่สี่หืม จินอูเสวียงั้นหรือ หนิงรุ่ยลองพูดชื่อนี้ขึ้นมา ชื่อที่อาจิ้งพูดซ้ำจนนับครั้งไม่ถ้วน เขาหรี่ตาลงและหันไปพูดกับศิษย์ข้างหลังเขาว่า ไปพาคุณหนูมาที่ห้องทำงานของข้า หลังจากที่ออกคำสั่ง หนิงรุ่ยก็เดินไปยังทิศทางที่พาเขาออกห่างจากห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ นั่นก็คือทิศทางไปยังห้องทำงานของเขานั่นเอง หนิงรุ่ยนั่งอยู่ในห้องทำงานของเขา ใบหน้าอันอ่อนโยนและใจดีของเขานั้นกำลังจมอยู่ในห้วงความคิด ครู่ต่อมาเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทำลายความเงียบ หนิงรุ่ยจึงเงยหน้าขึ้นและพูดว่า เข้ามา ประตูถูกผลักออกและหญิงสาวคนหนึ่งก็เยื้องย่างเข้ามาภายในห้องอย่างช้าๆ เมื่อเห็นหนิงรุ่ยนางก็ทักทายอย่างนุ่มนวล ท่านพ่อเร่งให้ข้ามาพบเช่นนี้มีเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ หญิงสาวที่เพิ่งเข้ามาเคลื่อนที่อย่างสง่างามราวกับหงส์และมีความงดงามเป็นอย่างมากนางเป็นคนที่ศิษย์ทุกคนในสำนักศึกษาเรียกอย่างเคารพว่าศิษย์พี่หนิงหนิงซินหนิงรุ่ยก็มองดูลูกสาวที่สวยและสง่างามของเขาด้วยความภาคภูมิใจเขากวักมือเรียกให้นางนั่งลงก่อนจะพูดว่าข้าเจออาจิ้งวันนี้ เอ๊ะอาจิ้งหรือ เจ้าเด็กโง่เง่าที่รับใช้ฟ้านจั่วในที่ซ่อนของเขาหรือเจ้าคะ หนิงซินถามหนิงรุ่ยก็พยักหน้าอืมใช่เจ้าเด็กนั่นก็ยังโง่เหมือนเดิมข้าทำให้เขาพูดทุกอย่างออกมาได้ด้วยคำพูดที่ใจดีแสดงความห่วงใยแค่สองสามคำเท่านั้น ในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ฟ้านจั่วมีแขกอยู่ที่ป่าไผ่ของเขาซึ่งฟ้านฉีเป็นคนที่พาแขกคนนั้นเข้าไป โอ้ แล้วฟ้านจั่วก็เต็มใจอยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยหรือเจ้าคะแปลกจริงหนิงซินก็พูดออกมาพร้อมกับเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง คนที่พักอยู่ที่นั่นเป็นคนที่เจ้ารู้จักด้วยละ ใครหรือเจ้าคะ จินอูเสวีย สีหน้าของหนิงซินถึงกับแสดงความประหลาดใจออกมาเพียงแวบเดียวแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว ฟ้านฉีเอาเด็กคนนั้นไปที่นั่นจริงๆหรือเจ้าคะเขาทำเช่นนั้นทำไมกัน นั่นเป็นเพียงศิษย์ที่ถูกคณะผู้รักษาวิญญาณทิ้งขว้างแล้วเท่านั้นทำไมฟ้านฉีต้องลงแรงมากถึงเพียงนี้ด้วยหนิงซินก็คิดอยู่ครู่หนึ่งนางไม่สนใจว่าอูเสวียจะอยู่หรือตายนางเพียงต้องการใช้อูเสวียทำให้ฟ้านฉีตกต่ำ เพราะฟ้านฉีนั้นเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเป็นอย่างมากชื่อเสียงของเขาไม่มีจุดด่างพร้อยเลยในสำนักศึกษาเฟิงหัวนี้จึงไม่ง่ายเลยที่จะล้มเขาแต่ในตอนนี้ฟ้านฉีได้วางเดิมพันผิดข้างพร้อมกับปกป้องอูเสวียที่ถูกทุกคนไล่ล่าอย่างต่อเนื่องด้วยความผิดหลายกระทงของอูเสวียนั้นให้โอกาสที่ดีเยี่ยมแก่หนิงซินในการโค่นล้มฟ้านฉีในครั้งนี้ และในช่วงนี้หนิงซินก็ใช้การละเมิดกฎของอูเสวียเป็นข้ออ้างทำให้ผู้คนแพร่กระจายข่าวลือที่ไม่น่าพอใจเกี่ยวกับฟ้านฉีออกไป ซึ่งนั่นก็ทำให้ชื่อเสียงที่เจิดจรัสของฟ้านฉีเสียหายครั้งใหญ่ ข้าไม่รีบเจ้าค่ะตราบใดที่รู้ว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่ไหนลูกสาวของท่านย่อมสามารถบังคับให้เขาทำสิ่งที่ข้าต้องการได้ ใบหน้าอันงดงามของหนิงซินก็พลันปรากฏร่องรอยของความชั่วร้ายหนิงรุ่ยก็มองหนิงซินและเตือนว่าในด้านความสามารถฟ้านฉีแข็งแกร่งกว่าฟ้านจั่วมากนักและในสำนักศึกษาเฟิงหัวชื่อเสียงของฟ้านฉีก็สูงกว่าเจ้าหนึ่งขั้นอยู่เสมอ หนิงซินก็หรี่ตาลงด้วยใบหน้าอันงดงามและมารยาของนาง บัดนี้นางได้กลายเป็นศิษย์พี่หนิงที่ได้รับการชื่นชอบและความเคารพมากที่สุดในสำนักศึกษาเฟิงหัว แต่ไม่ว่านางจะพยายามมากเพียงใด ก็ไม่สามารถเข้าไปแทนที่ของฟ่านฉีในหัวใจของศิษย์คนอื่นๆได้เลยแม้แต่น้อย หนิงรุ่ยก็ยังคงพูดต่อว่า อาจิ้งบอกข้าว่าฟ่านจัวอาการกำเริบ ซึ่งอาการคราวนี้ดูจะเลวร้ายมากขึ้น ด้วยสภาพร่างกายของฟ่านจัว เขาย่อมอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปี เมื่อไม่มีฟ่านจัว ฟ่านจินก็จะไม่มีลูกหลานสายเลือดเดียวกันอีก อีกอย่างฟ่านฉีก็เป็นเพียงแค่บุตรบุญธรรม แถมในเวลานี้ชื่อเสียงของเขาก็เสียหายอย่างหนัก แต่ว่าทั้งหมดนี้มันยังไม่เพียงพอหรอก หนิงซิน เจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวัง ข้าหวังว่าครั้งนี้เจ้าจะมีแผนที่ดีพอในการจัดการเรื่องทุกอย่างอย่างเหมาะสมนะ หนิงซินก็พยักหน้าตอบรับ นางเข้าใจความหมายของคำว่าจัดการเรื่องทุกอย่างที่หนิงรุ่ยพูดออกมาอย่างชัดเจน